กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยจับกล้องในรอบแปดเดือน แทนแทน
สบายดีพี่น้อง ฮอดบ้านฮอดเมืองแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อน้องเดือนมาหอดขามบ้านนี่พี่น้องเอ้ยตอนสิกำขามมาแล้วก็เปิดกับเมื่อยพี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็มาแล้วก็แบตก็เบิดเนาะพ่อน้องเดือน
แม่นแบตเบิดฮอดบ้านพอดีเลย
ก็เลย แม่นก็เลยมาเปิดกล้องตอนเช้าให้ป้าลูก เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะก็สิพาพ่อน้องเดือนออกไปเบิ่ง สมบัติสิ้นแรก โดยน้ำผักน้ำแรงของเฮาสองคนพี่น้องเอ้ยที่เก็บออมดอมดีดมานะพ่อน้องเดือน
แม่นแม่นพี่น้อง
เอสิพาพ่อน้องเดือนออกไปเบิ่งพ่อน้องเดือนมาเบิ่งคักอยู่บ่เพิ่นว่า สิพาเพิ่นออกไปเบิ่งว่าคักหรือบ่คักพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันอยู่ไร่อยู่นาเฮาเนาะพี่น้อง มาฮอดไร่ฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ยพาพ่อน้องเดือนเราเบิ่งไปได้ความกว้างเฮ้ย
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ความกว้างก็บ่กว้างปานใด
นี่แหละ ไร่นากับผู้ดีดำ
ก็ประมาณ
สามสิบ
สามสิบเมตร
อืม ทำนั่นแหละมีกกอีหุ่ม มีกกจิกอยู่กกหนึ่งสองกกอยู่หลุมพอดี
พอดีแล้วไว้ตัดอีละหัว
เนี่ยแหละกกหนึ่งกับตัวแนมเห็นนะ
ไว้ตัดอีละหัว
ไปได้ไร่นาโอเคบ่
เออโอเค
พอดีดำบ่ขี้ข้าน
โอเคอยู่คันข้อยสิบ่เฮ็ดใหม่
อ้าวเฮาก็ได้ป้านขั้นใหม่เบิดนั่นแหละ
บ่แล้วดุดใหม่เฮ็ดมันเป็นไร่ใหญ่กว่าเก่า
เอ้ย <laughs> พ่อน้องเดือนสิมาดูดพี่น้องเอ้ย
เอ้า ดุดให้มันคือโพนมันก็จะดุดออกมันก็เป็นเห็นนะ
เฮ็ดไปก่อน
โอ้ย
ซื้องัวมาแล้วก็ว่านเขามาป้านคันเฮ้ย เนี่ย ให้ขั้นขั้นแดนเลยนะค่ะหน้าไหเดียวแถวเดียวจังหวะน่ะ ได้แนว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาทางนี้หน่อยเนาะ
เออ อันนั้นก็เป็นหน้าเขา
โอ้ เขาเจ้าว่าเขาบ่ขายบ่เดี๋ยว
แถวนี้เราบ่ทันขายเราอ่ะ เออ เดี๋ยวพาพอน้องเดือนมาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ตาตา
เอายางก่อน นี่แหละยางตามขั้นลงไปนี่
หอดหอดแล้วหัวติ
แม่น
เออ เออทางลงดินเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
เออปิดหน้ามาดู เนี่ยนี่เฮ้ยมันก็เป็นแหวกแหวกไปเนี่ยดิ
อืม
ของนาคือเอาเรียกคันแดนนะลักปูนเขาอันเด้
เออมันแบกกระปุ่นอีกบ่
เออมันแหวกลงมามันกี่ลงมาหนีแล้วมันก็แหวกไปอันเด้ แม่นบ่ได้ตัวนาหืออันนี้ แหวกไปจากคันปูนก็ลงไปจากคันพายเขานะ
โอ้คันพายปุ๊
ก็งูมานี่เออ
ปุ๊คันพายปุ๊
เออคันพายตัวนั่นแหละ
เออคันพายใหญ่ปุ๊
เออ
แล้วก็คันนี่บ่
ก็จูกับลาคู่อันใหญ่เขาได้เห็นบ่รักน้อยๆนะที่
เออเออ
ลาคู่อันใหญ่นะ
เออ
กลับมาใส่ก๊กจิกนี้นี่
เออโอเค
แล้วก็มาใส่ขั้นนี้นี่
คันตัวนี้บ่
อืม
อืม
คันนี้เราได้นี่แม่นเลยได้นี่ ไปลงไปเบิ่งทางลุมมัน
เออ
ไห้นี่นะมันเป็นไห้หน้าได้ไห้นี่นะคันได้ได้ปาดใหม่เด้อเอ้ย อ่ะคอยนับเด้อประมาณไห้หนึ่งขอ
เป็นหน้าเบิดแล้วคันเอาเห็ดนะ
อือ เป็นไร
โอ้ยให้หน้านี่
ถ้า
ว่าเดียว
<laughs> ถ้ามีโอกาสพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแถวนี่เพิ่นสิปั้นให้เฮาอีก มีแต่โฮมเงินไว้ ตอนแรกแม่น้องเดือนมาพอน้องเดือนมานะ สิมาพังละคู่อาสิมาเฮ็ดหัวไว้ แต่พอน้องเดือนว่าบ่ฟ้าวฟังกะยาละคู่เอาซั่นปะไว้ก่อน
แม่นมันยังอ้อมมันยังน้อยน้อย
มันยังน้อยเถอะว่าถ้ามีโอกาสจะได้เฮามีเงินมีคำเพิ่นปั้นให้เฮาเฮาก็อยากได้อีกแถวหนึ่งเนาะพอน้องเดือนจังเฮ็ดเทื่อเดียวไปย่างไปเบิ่ง
จังเฮ็ด
นี่แหละคันแดน
เออมีหน้าคือว่าห้องน้ำเนาะแถวนี้เนาะ
เออห้องน้ำนี่นะเขาเฮ็ดปีนี่นะเอ้ยน้องเขาเจ้าหันแหละเฮ็ดแต่ทางโน้นนะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด ห้องน้ำนี่แม่นเบิดได้นี่เฮ้ยลงไปนี่ แถวน่ะลงมากะลงมาฮอดพี่แถวผู้ลงมาก็ฮอดพี่
แถวนั้นลงมาก็ประมาณสองสามไร่นี่แหละนี่เนาะ
เน็ตนี่โน่นตัวนี้นั่น ของอ้ายเล่าอ้ายผู้ขายเฮานี่เราว่าอยากขายสามหมื่น
เออจ้ะ
โน่นตัวนี้นี่แม่นเบิดนี่
เดินนี่
อื้อ แต่ว่า แต่ว่าเอื้อยบ่ทันให้ขาย คันไผขายแล้วสิคันไผซื้อแล้วสิปิดทางเราอะ ว่าเขาบ่ทันพร้อมหั้นนะเฮ้ย
มาฮู้มันฮู้กบบ่นี่
อืมเพราะ
ว้าเฮ้ยโอ้
เออ
เกลียดไปคักเลย
มันมีใยแมงมุมบ่มีใยแมงมุมแล้วบ่มีเลย
อืมบ่มี บ่มี
อืมนาก็มีกบมีเขียดบ่ แนมเกิดไปพี่น้องเอ้ยอู้มันเป็นนาหายเดียวแท้เกิดไปหอดเทือนแล้วเลย จูเลยนะ
ก็อืมอันนั้นบ่บ่ได้บ่บ่ได้พี่น้องประมาณ ประมาณห้าหกไร่เนาะ
ฮะ
คันนับเป็นไร่ภาษาไทยนะเขาเจ้าก็ถามว่าจักไร่มันห้าหกไร่บ่
แม่นบ่
อืม ไร่หนึ่งก็บ่ได้ใหญ่นะไร่หนึ่งส่ำนี้แหละคันสองสามไร่ในไร่
เฮกตาร์หนึ่งนี่มันจักไร
ประมาณห้าหกไร่นั่นแหล้ว
มันบ่ได้ฮอดเฮกตาร์ได้นี่
บ่ฮอดบ่ใช้ดินแต่แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเถียงเด้ซะ
เออก็ให้หน้าตัวนั้นแหละ
มันอยู่วางใด มันน่าจะได้
ตัวหายทำอีทนะตะกี้ละพังเห็ดเป็นดินบาทแล้วละปันให้ให้หนึ่งนะ
เออ
ตะกี้ปะให้หนึ่งเด้
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยลงมานี่ พี่ย่างมาพี่สิเล่าให้ฟัง ตอนมาสื่อหน้านั้น หากระโทษก็พอน้องเดือนอยู่ นี่ได้เฮ้ยกกจิกกกนี่
อืม
แดนกันนะ แต่ว่าอันนั้นนี่นะแล้วเราขอน้อยนึง คันหาพังละคู่อ่ะนะหมอยจูพุ่นพอจงไปทางรถไทย
อือๆ แล้วนั่นเป็นการใช้ว่าในนี่วะ
อันนี้เป็นลักแดนพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาพังเพราะมันอยู่พ่ออัน พ่อบ้านตาแซงผู้ใหญ่เพิ่นฮู้เรื่องกันแต่ว่าบ่แล้วสิเอาลักปูนมาพังนำหลังก็แล้วแต่เฮา แต่พอเฒ่าเพิ่นก็ว่าให้เอาลักปูนมาพัง บาดพอน้องเดือนมาเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เด้
อืม อืม
ทางลุ่มนี่มันมีอยู่สี่ไร่เรียนกัน
บัดบัดตัวมันแง่ไว้นั่นนี่เขาจังได้ป้านรัดมานี่ครับ
เออ
อืม
ก็ถ้าอยากเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดเลย
อืม
แต่คันเฮาพังหัวนะให้เราให้จงทางให้ล้มรถไถนั่นนี่นะจูกับลักหัวนี่ นี่ดินตอนนี้ก็งามอยู่
งามอยู่นะมันติดกันหน้า
แค่มันได้ก็ แต่ก็
เจ้าคือบ่ขายสามหมื่น
ทางลุ่มนี่นะผู้ที่สี่ไร่เฮ้ย
พ่วงเสืออยู่ทางรุม
อือหนึ่งสองสามสี่สี่ไร่ทางลุ่มนี่นะ
พี่น้องเอ้ยเฮา แต่ท่านมีให้มีหน้าเป็นของเจ้าของเนาะมีนั่นหนึ่งเฮาก็ภูมิใจอยู่จักหน่อยพี่น้อง
เป็นอะขึ้นมากอยู่มาเบิ่งเลย
เนาะ เด้ครับ
<laughs> ตอนตอนแรกเพิ่นเอามันคักอยู่บ่จะไปเบิ่งนี่เพิ่นว่าแม่นเรือนน่ะคิดมาก แต่คนอื่นเขามาเบิ่งเขาเออคือน้อยแท้ซื้ออัน แสนอัน แสนสามนะพอน้องเดือน
แม่น
แสนหนึ่งอันแสนหนึ่งกับสามหมื่นบาทบางคนก็ว่าคือน้อยแท้ผู้เขาเคยซื้อให้ซื้อหน้าแต่เฮาบ่เคยซื้อหน้าเฮาก็ว่าซ้ำนี่เออ โอเคอยู่เฮามัก ทางเขามันสะดวก แต่ว่า
ให้ก็แม่นได้เนาะ
อันนี้ขึ้นไปนี่มันเป็นทางได้พี่น้องไอ้ทางแดง คันหมายว่ายามนะเฮาอยากเที่ยวเที่ยวไปนี่ก็ได้ ยามแล้งเนี่ยนี่นะเฮาอยากเที่ยวไปนี่ก็ได้ เด้ไม้จิกก็เจ้าลายคอเขาเจ้าต้นละพันละใดเฮ็ดละหัวก็จังว่าได้
ให้ก็แม่น
แม่นสีทั้งไห้นี่แล้ว
โอ้
สีทั้งไห้ฮื้ออันนี้ปากกะแยงลายได้อนาเฮา
หอมเนาะหอมผักขะแยงเด้อพี่น้องเอ้ย หอมผักอะไรหอมผักขะแยง
<laughs> เฮาปากกะแยงนาเฮาบ่ <laughs> คนบ่เคยมีนา
หน้าหน้าข้อยน่ะผักขะแยงหอมเนาะ
เออ
หน้าหมูก็บ่บันไดเด้
<laughs> ผักกะแยง
มีบ่รักแดดบ่
เออรักแดน
เออ
คันพาย
แล้วก็สิมีไร่มีนาคือหมู่พี่น้องเอ้ย
คันใหญ่ สมบัติสินแรก
หมู่ไปฮอดไสแล้วเนาะเฮาเฮาก็สิไปซื้อนาพี่น้องเอ้ย
สันแนวก็ภูมิใจแฮงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำพักน้ำแรง จักปีแหละเก็บเงินมานี่
ว่าหลายปี
ไปทำงานอยู่ไทยก็เที่ยวปลอมปลอมเพื่อสิเห็นเงินแสน
เที่ยวไปเที่ยวมา ก็จะให้เงินแสนไปยืมใจผู้นั้นเนาะ
ยืมใส่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนน่ะพอน้องเดือนบ่ทันได้เงินเนาะ
อืม
พอน้องเดือนมาก็จะเอาเงินไปใส่หนี้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาเรื่องเงินเรื่องคำก็บ่อยากเว้าหลาย โอ้ยหูกบคักอะลีเอ้ย ถือเสียมออกมาคือสิคัก นี่แหยมดูนี่หูนี่ เขียวเขียวงามงาม
หมูกบก็เขียดเด้
หูมันกลมเนี่ยนี่ละกบแล้วพอเอ้ย
ประสาทสัมผัสดีแท้ คือซื่อๆใช่ไหมคือมันขดอยู่เนี่ย
หูคด หูมันคด
มันขด ขดขดแล้วอลีขดขดมันก็ได้
ลงไปวางหลุมนี่กับน้องเท่า
ขดขดขดกัน
เป็นได้ไปตาสิมาเฮ็ดเทียงอยู่
นี่นี่นะ
อืม
ฟังมึงก่อนนี่ไปหาเงินหาคำอยู่
อ้าวเธอจะไปเธอคอยจะเขตเด้
เอ้าเราอยากไปนำกัน
ไปนำกันบ่
ไปนำกันแล้ว
<laughs> พอน้องเดือนว่าให้ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
ต้องบ่ได้ไปก็บ่ไปนำกัน
<laughs>
ไปก็ไปนำกันเนาะ
โอ้ย เพิ่นคิดฮอดเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> อื้อเขามาขุดกระปู ดับปะนะกระปูหนาว
คือคือสิมันขนาดนั้นแต่ป้าดขี่กบพี่น้อง
อ้าปวดโพกเขาขุดกระปู
เฮ็ดขุดเอากระปูหรือว่าขุดกบลายเฮ้ยหน้าเอานี่กบลายขนาดบ่จัก
ขอเขาขุดกระปู
คิดว่าได้คือสิขุดถี่เนาะ
อืม
กบนี่คือสิลายคักลายแน่เลย
มันยังมีกบมีเขียดอยู่ด้วยนี่ทางนี้ ทางบ้านใหญ่นั้นดับไปเลย เป็นได้ยางไปเบิ่งนู่นเป็นงอกแงกงอกแงกมาดิดู
มันงานไม่เฮาเพราะค่อยสิได้เฮ็ดแล้วกู
แล้วก็ล่ำมึง ไม่ฮะไม่เสือกมันจะเป็นละคุอะ
เอ้าสิเป็นหยังมาเสียให้กูกัน
เด้เฮ้ยรักแดนกับแดนปูนนั่นเด้
เออผู้
อืม
ว่าแม่ไม่แม่นเบิดแต่เนี่ยบ่ไม่เฮา
อืม และมันก็ตามงอกมันน่ะนั่นน่ะงอกขึ้นไปหัน
ไม่เชื่อเฮ็ดแล้วกูกัน ป่าป่าจักเขาก็มีนะ
เป็นได้ทางลุมนี่กวางอยู่บ่จ้าวะ
กว้างกว้างกว้างอยู่
มันไปห้อมวางนะ
กิ่วแล้ว
เป็นไรเธอ เธอจ๋าเธอ คุณบุญเพ่งหัวยิงหัวยองโอ้ยล่มแห้งขนาดเลย ป้าดพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าออกมาตอนนั้นมันเคี้ยวกับออกมาตอนมันแห้งมันก็อยากต่างกัน
อืมต่างกันนะ
ตอนออกมาตอนมันเคี้ยวนะขาดได้ หัวควายเต็มของหน้า
เอามาเบิ่งให้เบิ่งหน้าพี่น้องเอ้ย
เป็นไดหมักยุขึ้นมาคือขอยยุ
ขึ้นมาแต่หน้านี่
อืม
เออก็โอเคอยู่ทางไปทางมามันสะดวกก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้อง
อยากปั่นเขายำได้ก็ได้ปั่น ไฮหน้าผู้ดีดำบอกขี้ข้าน
นี่ว่าทักเดน
บอรักลวดเขา
ถ้าผูกหัวบ่
เออรักลวดเขาเหน่งลวดนั่นเด้ งัวกินเขาเขาแถวนี้ ขางเบื้องนี่นะเป็นหน้าเขาพี่น้องไอ้ต้นเพื่อนสำราบขาเบื้องนี้นะเป็นหน้าเหือนี่หน้าเฮา
เออหน้าขามกันนี่ก็จะแบบคือสิโอเคจ้ะเนาะงามเจออยู่นี่บ่ชม
เออธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
เออ ปุยบ่เทิง อ่าเป็นหน้าเหือนี่มันสิงามอยู่
ก็เจ้าดำห่างนี่เด้ก็เจ้าดำห่าง
อือห่างอยู่คืบคืบกว้างๆคืบใหญ่ๆ ขึ้นมาทางนี้มันก็โอเคอยู่ไหหน้านี่เฮ้ย
เออ
หนามันก็ยาวอยู่เนาะ
เออ
บุรีดำบอกขี้ขาดนะแจ็คหนานี่ซ้ำหนาเบย ซ้ำหนาหน้าเนาะ ซ้ำหนากว้างๆ
เสียงหยังกระดึงกระดึง
เฮ้ยอิหยังเตือน
ออกมาหาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้พากันกลับแล้วบาดนี้ก็ได้เนาะ
มีก็พออีหุ่ม อย่าตัดเด้อเราก็พออีหุ่มนี่ขอไว้กินเราอะ บ่ตัดดอกว่าเฮาก็กินนำกันนี่แหละ เจ้าของนาก็ใจดีอยู่พี่น้องเอ้ย เว้าง่ายอยู่ นี่ตะกี้น่ะมีแต่ไห้นี่เฮ้ย ไห้นั่นน่ะมันเป็นดินบ้านเด้ มีแต่ไห้นี่ แต่บัดนี้ไห้นี่นะขอเพิ่นตื้ม มันเป็นดินบ้านเราอะ อืม เขาเจ้าเฮ็ดเป็นดินบ้าน ตะกี้มันสิจู้พุ่นติแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเป็นดินบ้าน
แล้วแดนก็อยู่นี่แล้วบัดนี้เนาะ
เออแดนก็รักนี่นะขั้นนี่ได้รักแดน ไปขั้นหน้าขั้นหน้าก็ไปขั้นเก่าๆดอกพี่น้องเอ้ย เอาออกแล้วแหละ เห็นบ่พี่น้อง นาก็ลงไปนี่แถวนี่พูดเขากกจิกพี่น้องเอ้ยกกจิกกกหลอนๆพู <coughs> หอดกกจิกกกร้อนๆพูจนแนมเห็นพูพี่น้องเอ้ย ไปได้ทุกคนว่าพ่อซื้ออยู่บ่หรือจั่งใด ก็ว่ากันไปพี่น้องจ้า นาเพิ่นก็หลายพู้นาเฮือนนี่แม่นเบิดนาเพิ่นที่เพิ่นแบ่งให้เฮาแค่แถวเดียวพี่น้องเอ้ยยังอยู่สี่แถว จะได้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนกับแม่น้องเดือนหน่อยเด้อกราบขอบคุญขอบคุณ ป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจังได้ก็พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า กราบสบายดี